สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องของเรานำเสนอเรื่องของวันออกพรรษานะคะ เป็นเนื้อความโดยย่อ เมื่อพระบรมศาสดาเสด็จหายไปในเทวโลก โลกของเทวดา ทั้งๆทที่หมู่ชนบนภาคพื้นดินมองเห็นอยู่ พวกเขาสนใจใคร่รู้ว่าจะได้เห็นพระพุทธเจ้าอีกเมื่อใด จึงสอบถามไปยังพระโมคคัลลานะ ผู้เลิศทางฤทธิ์ ท่านต้องการให้ชนพวกนั้นรู้อานุภาพของพระอนุรุทธะ จึงบอกให้ไปถามท่าน พระอนุรุทธะก็แจ้งว่า พระศาสดาจะประทับอยู่บนดาวดึงส์สามเดือน จะปรากฏพระองค์อีกครั้งในวันมหาปรวณา มหาชนทราบแล้ว จึงจัดที่พักเฝ้ารอ มีพระโมคคัลลานะแสดงธรรม มีท่านจุลอนาถบิณฑิกะเศรษฐีจัดโรงทานเลี้ยงดู ก่อนถึงวันมหาปรวณาเจ็ดวัน พระโมคคัลลานะก็ไปเข้าเฝ้าทูลถามกำหนดการ ตรัสว่าจะปรากฏพระองค์ที่ใกล้ประตูเมืองสังกัสสะ พระสารีบุตรจำพรรษาอยู่ที่นั่น พระเถระนำความไปบอกมหาชน หมู่ชนจึงเดินทางไปรวมยังประตูเมือง ถึงวันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด พระศาสดาทรงปรวนาพระวัสสาแล้ว เสด็จลงทางบันไดแก้ว อันพระอินทร์เนรมิตไว้ นอกนั้นมีบันไดเงินอยู่ข้างขวา อันพระอินทร์ถือบาตรลงมาพร้อมเหล่าเทพ บันไดทองอยู่ทางด้านซ้าย มีท้าวสหัมบดีพรหมและหมู่พรหมกั้นเศวตฉัตรถวายพระศาสดา วันนั้นเอง พระโลกนาถทรงใช้พุทธานุภาพ เปิดโลก ให้สัตว์ทั้งปวงมองเห็นกันและกัน มนุษย์มองเห็นเทวดา สัตว์นรกและเดรัจฉาน ทั้งปวงก็มองเห็นกัน ท่านยังเห็นพระศาสดาด้วย สัตว์ที่ได้เห็นพระศาสดาแล้ว ล้วนปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าทั้งสิ้น ถึงภาคพื้นดินแล้ว ทรงต้องการให้มหาชนรู้คุณของพระสาวกทั้งหลาย จึงตรัสถามปัญหาตามภูมิ ให้ผู้นั้นได้ตอบ แล้วถามปัญหาสูงขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้พระสาวกที่มีภูมิธรรม ภูมิปัญญา เหมาะกับคำถามเป็นผู้ตอบ จนถึงคำถามที่พระสารีบุตรตอบได้คนเดียว ตรัสยกย่องพระสารีบุตร มีปัญญามากพอจะนับเม็ดทรายในโลกนี้ได้ว่ามีจำนวนเท่าใด วันนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง ความสำคัญของวันออกพรรษา ด้วยเหตุผลข้อที่หนึ่ง หลังจากวันออกพรรษาพระสงฆ์ได้รับพระบรมพุทธานุญาตให้จาริกไปค้างแรมที่อื่นได้ สอง เมื่อออกพรรษาแล้วพระสงฆ์จะได้นำความรู้จากหลักธรรมและประสบการณ์ที่ได้รับระหว่างพรรษาไปเผยแพร่แก่ประชาชน สาม ในวันออกพรรษาพระสงฆ์ได้ทำภาวนา เปิดโอกาสให้เพื่อนพระภิกษุว่ากล่าวตักเตือนเรื่องความประพฤติของตนเพื่อให้เกิดความบริสุทธิ์ ความเคารพนับถือ และความสามัคคีกัน สี่ พุทธศาสนิกชน ได้นำแบบอย่างไปทำภาวนาเปิดโอกาสให้ผู้อื่นว่ากล่าวตักเตือนตนเอง เพื่อประโยชน์ต่อการพัฒนาตนและสร้างสรรค์สังคมต่อไป การถือปฏิบัติวันออกพรรษาในประเทศไทย จะมีประเพณีที่ชาวพุทธนิยมกันนะคะ ก็คือเป็นการทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ โดยในหลายที่ก็ยังทำเป็นข้าวต้มลูกโยน มาไว้สำหรับใส่บาตร การทำบุญตักบาตรเทโวเริ่มมาตั้งแต่ตอนที่พระพุทธ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระพุทธศาสนิกชนจึงได้พร้อมใจกันนำภัตตาหารมาถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ประชาชนที่มาเฝ้ารับเสด็จนั้นมีจำนวนมาก บางพวกที่อยู่ห่างจึงไม่สามารถที่จะใส่อาหารลงไปในบาตรได้ จึงต้องทำเป็นข้าวต้มมัดเป็นก้อนๆแล้วโยนใส่บาตร จนกระทั่งเป็นประเพณีนิยมมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ในปีนี้วันออกพรรษาตรงกับวันที่สองตุลาคมค่ะ